คือนะ รายอปีนี้เงียบเหงามากเลย จะไปหาเพื่อนก็ไม่ได้ จะไปหาครอบครัวต่างจังหวัดก็ไม่ได้ อัลลอฮุอักบัร
I'm here when you need a friend. I'm here when you need a hand. I'm here when you need a smile. I'm here when nobody cares. I'm here when you need a friend.
เดี๋ยวพวกมันกลับบ้านแล้ว 4-3 เดือนที่พวกมันหายไป โอเค กินข้าวกับครอบครัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป โอเค อันนี้ผมจะไปฝากให้ยาย แล้วก็จะไปเชือดวัวที่กุรบันนะ ปีนี้ผมไม่ได้เอา แต่เขาให้ไปช่วยอะไรแบบนี้เอง แต่ก็ยินดี Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. ดูนะ ปีนี้ดูเงียบเหงาอะ แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้านะก็คงโควิดก็หายไปแล้ว ดุอาให้เยอะๆ
Lord, you blessed us with a love. Pray it never fades away. Oh Allah, keep us this way.
เดี๋ยวผมต้องไปเรียกไปยา เฮ้ย เขาไม่บอกล่วงหน้า ถ้าเขาบอกล่วงหน้า ผมจะได้เอามอไซค์ไปเรียก อันนี้ก็ต้องวิ่งไปหาเกือบกิโลหนึ่ง บ้านเขา ส่วนบ้านเราก็อยู่นู่น ฝั่งนู่น แล้วแต่ว่า panas panas ร้อนก็ร้อน มาบ้านเขาแล้วไม่หยิบตุปะเนี่ยคือไม่ได้นะ หยิบตุปะ อย่างน้อยๆ คือเราต้องเหยียบตุปะสักหนึ่ง จะบอกว่าอร่อยไม่อร่อยค่อยว่ากัน กินก่อน อย่างน้อยๆ เขาก็ให้ เราก็ต้องกิน บิสมิลลาห์ อร่อยอยู่ เดี๋ยว เหนื่อยเว้ย น้องแพะ น้องแพะ มีอาเดงอะเยอะอะ ถ้าอยากจะให้ผมมาเลี้ยงแกะ 1 วัน คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวผมจะมาถ่ายใช้ชีวิต 1 วันกับแกะ คอมเมนต์ด้านล่าง นี่บ้านมัน นี่ที่นอนของมัน นี่ที่กินอาหาร ผมจะเอาใบของมันเนี่ย เพื่อเราจะไปรองอันนั้นน่ะ รองเนื้อวัวแต่เดียว เนี่ยได้ประมาณ 4-5 ชิ้น ประมาณพอละ น่าจะพอแล้ว
When I have to leave.
จากที่ผมไปเมื่อกี้นะ ไปช่วยอะไรแบบนี้ ดูอะไรที่อะไรพาอะไรกลับมาบ้าง นี่ แล้วก็นี่ อันนี้อีก เนื้อ โอ้โหอัลฮัมดุลิลละ ก็ขอบคุณน้องมาก ที่จะถือไม่ได้ละ เนื้ออีก โอ้เยอะมาก ผมขอนอนก่อนละ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวสุดๆ เมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนแล้ว ก็สำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ เดี๋ยวเราไปเจอในคลิปใหม่ในการ ย่างเนื้ออะไรแบบนี้นะครับ
You blessed us with the love, pray it never fades away. I'm in love with all these little things. Found a friend, a heart till the end. Lord, you blessed us with the love, pray it never fades away. Oh Allah, keep our hearts this way. Oh, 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 oh.